<laughs> เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ดังมากเลยดังมากเลยโอ้ดังมากเลยโอ้สวยแท้โอ้ยเก่ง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  เก่ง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 โอ้ดังมากเลย โอ้ดังมากเลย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 โอ้แตกขาปากเตะเลยโอ้ย เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ว้าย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  ว้าย ว้ายแตกเปี้ยเปี้ยเลยเอาตรงนี้นี่ ว้ายเต็มปากเลย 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 โอ้ดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะ น่ะ ว้าวว้าย เต้สนุกใหญ่เต้สนุกใหญ่ โอ้เต้สนุกใหญ่ โอ้ได้เต้สนุกใหญ่โอ้ย
จ๊ะเอ๋
เป็นกระปิง ว้ายว้ายเก่งจังเก่งจัง เก่งจัง ตาไม่เห็นเต้เล่นนกเนาะ ตาไม่เห็นเต้